วิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนวิชาการในช่วงของชุมชนคนวิจัยโดยสำนักวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ วันนี้ดิฉันสุภาวดีนาคโรยังคงอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะอย่างที่เคยเรียนแจ้งทุกท่านเอาไว้เมื่อครั้งก่อนค่ะว่าเราจะมีเรื่องราวของโครงการประกวดดีๆมาฝากทุกท่านกัน ซึ่งโครงการนี้ค่ะเป็นการประกวดรางวัลนวัตกรรมทางด้าน IoT และ AI สุขภาพการแพทย์ ภายใต้ชื่อ Med-Health IoT and AI Hackathon 2022 ค่ะซึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะจัดขึ้นเพื่อผลักดันผลงานวิจัยให้ไปสู่การประกวดในเวทีระดับชาติแล้วก็นานาชาติต่อไปค่ะรวมไปถึงสามารถต่อยอดในเชิงพาณิชย์อุตสาหกรรมหรือว่าสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชนได้ด้วยค่ะโดยโครงการนี้ค่ะจริงๆเนี่ยเรามีการรับสมัครมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มีการปิดรับสมัครไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ว่ามีหลายท่านค่ะที่สนใจแล้วก็บอกมาว่าช่วยขยายเวลาหน่อยได้ไหมเพราะว่ายังเตรียมผลงานไม่ทันค่ะเราก็เลยขยายเวลาให้กับทุกท่านจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถส่งผลงานมาได้ค่ะจะบอกว่ารางวัลที่ได้รับเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะรางวัลชนะเลิศค่ะจะได้รับเงินรางวัล 30,000 บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้รับเงินรางวัล 20,000 บาทแล้วก็รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทค่ะนอกจากนี้ค่ะทุกๆทีมที่ได้รางวัลเนี่ยยังได้โอกาสเข้าร่วม Weekend Online Coaching Camp ด้วยค่ะซึ่งแคมป์นี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าประกวดทุกท่านค่ะได้มีการเขียนแผนธุรกิจหรือว่าคิดค่ะว่าเราจะทำอย่างไรให้มูลค่าของผลงานวิจัยของเรานวัตกรรมของเราสามารถนำไปใช้งานได้หรือว่าขายได้จริงๆค่ะแถมงานนี้ค่ะผู้จัดเขายังบอกมาอีกว่าไม่ได้รับเฉพาะอาจารย์หรือว่านักวิจัยระดับสูงๆเท่านั้นนะคะนักศึกษาหรือว่านักเรียนที่มีโครงงานก็สามารถส่งมาได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเราต้องการที่จะพัฒนาให้ทุกๆท่านเนี่ยสามารถเป็นผู้ประกอบการเป็นผู้สร้างผลิตนวัตกรรมที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นั่นเองค่ะและวันนี้ค่ะดิฉันก็จะพาทุกท่านไปพูดคุยกับพ่องานของโครงการนี้ค่ะนั่นก็คือศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สุรศักดิ์สังขทัต ณ อยุธยาค่ะซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพของสำนักวิจัยและพัฒนาด้วยท่านเป็นคนปลุกปั้นโครงการนี้มาเองกับมือและโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรผู้เข้าร่วมต้องทำอย่างไรบ้างขอเชิญรับฟังกันเลยค่ะ
ที่มาของโครงการในวันนี้มันมาจากไอเดียที่มาจากการประชุมครั้งหนึ่งครับ ที่เราเรียก
ค่ะ
Coffee Time ใครที่เป็นแฟนๆของ
อืม
RDO คงจะจำ Coffee Time ที่เราจัดในช่วงปีที่ผ่านมาได้นะครับ มีครั้งหนึ่งครับที่เราจัด
ค่ะ
Coffee Time ในเรื่องความร่วมมือวิจัยระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์ กับคณะแพทยศาสตร์ รวมทั้งคณะทางวิทยาศาสตร์สุขภาพอื่นๆนะครับ ในวันนั้นเองนักวิจัยได้มีการคุยกันและธีมวิจัยอันหนึ่งที่ มีคนสนใจหลายคนเลยครับ มีกลุ่มวิจัยที่สนใจหลายคนเลย
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ Medical and Health IoT นะครับ คือการนำศาสตร์ ข้อมูล ศาสตร์ของการนำ Internet of Things นะครับ ระบบแอปพลิเคชันมาใช้กับการแพทย์นะครับ ซึ่งก็มีที่ใช้หลายอย่างครับ เช่น ใช้ในการสื่อสารระหว่างผู้ให้บริการเอง พวกแพทย์เองทันตแพทย์นะครับ หรือสื่อสารระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการนะครับ รวมทั้งจัดการข้อมูลนะครับที่มีขนาดใหญ่ เพื่อที่จะย่อยมันเพื่อจะนำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ถ้าเรียกในภาษาวิชาการก็คือเป็น Medical and Health Application นะครับ
อืมค่ะ
เราก็เลยจัดอันนี้ขึ้นครับ โดยหวังว่า จะเป็น Open Innovation Platform อันหนึ่งให้
ค่ะ
หลายทีมหลายๆคนเนี่ยครับ นำไอเดียของตัวเองครับของกลุ่มตัวเองครับนำศักยภาพที่ตนพึงมีและหาได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาแข่งมาประกวดมาประชันกัน เราจะใช้ IoT กับบริการทางการแพทย์รวมทั้งเรื่องของสุขภาพอย่างไรดีนะครับ การประกวดเป็นกระบวนการนะครับ
ค่ะ
เป็นกระบวนการพัฒนาทีมด้วยนะครับ นั่นหมายถึงว่าทีมที่สมัครเข้ามาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเข้ากิจกรรมที่เราเรียกว่า
อืม
Boot Camp กิจกรรม Boot Camp เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เราเชิญวิทยากรที่มีความสามารถมาให้คำแนะนำว่าเราจะสร้างทีมอย่างไร
ค่ะ
และเมื่อสร้างทีมแล้วเนี่ยจะมีโมเดลทางธุรกิจที่จะสร้าง
ค่ะ
นวัตกรรมและนำไปใช้ประโยชน์ทั้งในเชิงพาณิชย์ ใช้ประโยชน์ทั้งในเชิงการแพทย์และทางสุขภาพ ได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
กระบวนการสร้างทีมเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาคมเสร็จแล้วเนี่ยในเดือนสิงหาคมครับเราจะใช้โอกาสในช่วงวันประชุมวิชาการนานาชาติของคณะแพทยศาสตร์นะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
ค่ะ ค่ะ
1-2 สิงหาคมเนี่ย
ค่ะ
เวลานั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจัดประกวดหรือว่าจัดแฮกคาธอนขึ้นครับในวันนั้นเนี่ยเราจะเชิญนอกจากในวงการวิชาการแล้วเนี่ย
ค่ะถามมา ค่ะ ค่ะ
จะเชิญสิ่งที่เรียกว่า Venture Capital หรือว่าผู้ที่มีโอกาสที่จะนำนวัตกรรมที่มีคนสร้างขึ้นเนี่ยนะครับไปใช้ประโยชน์
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นตัวแทนจากทางโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภาครัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนนะครับหรือว่าผู้ที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพนะครับ เช่น
ค่ะ
ของอาหารเรื่องของยาหรือเรื่องนวัตกรรมทางสุขภาพที่มีโอกาสที่จะ
อืม
นำนวัตกรรมเนี่ยไปพัฒนาต่อยอดครับผม
ค่ะ
ธีมก็คือเราจะนำ IoT เข้ามาใช้ประโยชน์ในเชิงของสุขภาพการแพทย์อย่างไรนะครับ
ค่ะ
หัวข้อก็จะมีทั้ง Medical and Health Application ซึ่งหมายถึงแอปที่เรากดในมือถือเนี่ยนะครับ
อืม ในมือถือนี่ใช่ไหมคะ
ในมือถือเนี่ยนะครับ เราจะสร้างให้เป็นประโยชน์ต่อหมอคนไข้ผู้ให้บริการผู้รับบริการอย่างไร
ค่ะ อืม
อันที่สองก็คือ
ค่ะ
Clinical Decision Support System นะครับ หรือว่าการนำศาสตร์ข้อมูลเนี่ยมาช่วยใช้ในการตัดสินใจในทางคลินิกนะครับ
ค่ะ
หลายครั้งครับเวลาที่แพทย์จะต้องตัดสินใจว่าจะเลือกการรักษา
ค่ะ
1 2 หรือ 3 ให้กับผู้ป่วยดี เราจะต้องใช้ข้อมูลหลายอย่างนะครับ ถ้าเรานำ artificial intelligence นะครับมาใช้ช่วยในการตัดสินใจเนี่ยอาจจะทำให้การตัดสินใจในทางคลินิกเนี่ยง่ายขึ้น
ค่ะ
เรื่องของ machine learning เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ artificial intelligence in health นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการแพทย์
อือฮึ
หรือ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทางสุขภาพเรื่องอื่นๆ รวมทั้งระบบบริหารจัดการข้อมูลในโรงพยาบาลหรือในคลินิกนะครับ เป็น Hospital and Clinic Information Management ครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าการจัดประกวดครั้งนี้เนี่ยเป็น
ค่ะ
ครั้งแรกเลยนะครับ ที่เราไม่เคยจัดมาก่อนนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าไอเดียมันมาจาก Coffee Time เราก็เลยคิดว่าเรา
อืม
open ก่อนเลยนะครับ เรา
ค่ะ
ไม่มีรุ่นเลยนะครับ open เลยครับผมไม่ว่าท่านจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าท่านจะเป็น
ค่ะ
บุคลากรที่มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านไอทีนะครับ รวมทั้งอาจจะเป็นภาคเอกชนนะครับที่อยากที่จะเข้ามาแข่ง
ค่ะ อืม
หรือถ้าดีไปกว่านั้นนะครับ ท่านรวมกลุ่มกัน
ค่ะ
ให้มีบุคคลหลาย ๆ ระดับหลาย ๆ แนวคิดนะครับ รวมตัวกันแล้วสร้างทีมขึ้นมาแข่งเนี่ยจะน่าสนุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างไรก็ตามแต่ละทีมเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้เป็นการประกวดใน มหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ เราก็อาจจะมีจุดเน้นในเชิงวิชาการบ้าง
ค่ะ อืม
ถ้าท่านมีที่ปรึกษาทางวิชาการ เช่น มีอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นจากมหาวิทยาลัยไหนๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะยิ่งดีนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไม่มีที่ปรึกษาต้องการอยากจะได้ที่ปรึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราน่าจะจัดให้ท่านได้นะครับ สิ่งที่แน่นอนก็คือว่าเมื่อมาเข้าบูธแคมป์แล้วเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยนะครับมีพี่เลี้ยงครับ
ค่ะ
จะมีพี่เลี้ยงที่คอยให้คำแนะนำว่าจะร้องอย่างไรจะเต้นอย่างไรนะครับ ถึงมีโอกาสจะชนะการแข่งขันได้ครับ
อืม
คล้ายกับรายการชิงช้าสวรรค์เลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มต้นรับสมัครแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านที่ต้องการสมัครหรือต้องการที่จะชมรายละเอียดเนี่ยเข้าไปเว็บไซต์ที่
ค่ะ
สำนักวิจัยได้จัดเอาไว้นะครับ เข้าไปที่ rdo.psu.ac.th นะครับแล้วเข้าไปในหัวข้อของ
ค่ะ ค่ะ
Med and Health IoT Hackathon 2022 พอเข้าไปแล้วจะมีรายละเอียดให้ว่าต้องการอะไรบ้างสำหรับการสมัครนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
จะต้องมีชื่อนวัตกรรมเป็นต้นใช่ไหมครับ เช่น
ค่ะ
แอปพลิเคชันทำอย่างไร ถึงจะมาโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว หรือแอปพลิเคชันหาคลินิกใกล้คุณอะไรอย่างนี้นะครับ ลองดูครับ ลองคิดไวๆดูว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ตั้งชื่อนวัตกรรมมานะครับ ชื่อทีมของผู้สร้างผลงานนะครับ ชื่อหัวหน้าทีมผู้ร่วมทีมทั้งหมดนะครับคุณสมบัติของผลงานว่ามันดีอย่างไร มันดีอย่างไร มันจะช่วยแก้ pain point อะไรของหมอหรือว่าคนไข้นะครับ ลักษณะเด่นของผลงานนะครับ แล้วก็ขั้นตอนกรรมวิธีในการจัดทำนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดถ้าบางอย่างเป็นความลับของทีมนะครับ อาจจะสงวนไว้ก่อนไม่เป็นไรเลยครับ เอาคร่าวๆที่สำคัญนะครับ เนื่องจากว่านวัตกรรมนะครับ ที่ดีเนี่ยมันจะต้องอยู่คู่กับการนำไปใช้ และการนำไปใช้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมองก็คือว่ามันจะต้องนำไปใช้ในเชิงธุรกิจได้ด้วยนะครับ สิ่งที่บอกว่านวัตกรรมใดดีหรือไม่ดีเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือมันมีผู้มาซื้อจะไปใช้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองเรื่อง business เอาไว้ด้วย อยากที่จะให้ทีมเขียนแผนธุรกิจหรือว่า business canvas ส่งเข้ามาด้วยเขียนได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับเขียน ไม่ต้องแบบว่าไปลงเรียนธุรกิจมาก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ เขียนได้แค่ไหนแค่นั้น และถ้าต้องการ template ของ business canvas เนี่ย RDO ยินดีที่จะส่งให้นะครับ ติดต่อมาที่คุณสุดารัตน์ได้เลยนะครับ ที่อีเมลที่เห็นนี้นะครับ น่าจะเป็นการแข่งขันที่สนุกนะครับ ผมเชื่อว่าคุณสุดารัตน์เนี่ยจะหาผู้ร่วมโครงการที่มี business mind นะครับ ที่สามารถมองแง่มุมของธุรกิจ หรือว่าการนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ให้ได้นะครับ จากตัวของผู้จัดเองเนี่ยเราอยากเห็นความสามารถของคนรุ่นใหม่ อันที่หนึ่งนะครับ ผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่เชื่อในความสามารถของคนรุ่นใหม่ ว่าเขามี แนวคิดที่บางทีคิดนอกกรอบไป ต่างจากที่เราเคยคิดมาก่อนนะครับ แล้วมันจะทำให้เกิดไอเดียที่สามารถที่จะพัฒนาและนำไปใช้ประโยชน์ได้ มันจะสร้างสังคมที่เป็นสังคมนวัตกรรม สังคมอุดมปัญญา ผมคิดว่ามันเริ่มจากตรงนี้ เริ่มจากการดึงเขาเข้ามาก่อน อันที่หนึ่งคืออยากเห็นคนรุ่นใหม่มาแสดงความสามารถของเขา อย่างที่สองก็คืออยากเห็นการรวมทีมครับ อยากเห็นการรวมทีมแบบที่เป็นพหุสาขา หมายถึงอาจจะเป็นแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรนะครับ อาจจะเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ มีไอเดียทางนวัตกรรมนะครับ รวมทีมกัน หรือไปรวมทีมกับคณะอื่น แล้วไปหาทีมที่เขามีแนวคิดเชิงธุรกิจ หาอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน Information Technology นะครับ เข้ามารวมทีม แล้วใช้ความเข้มแข็งของความเยาว์วัยเนี่ยนะครับ บวกกับความเก่งและประสบการณ์ของ ผู้อาวุโสเนี่ยนะครับมารวมกันมาสร้างทีมแข่ง มันจะเป็นภาพที่สวยงามและในวันแข่งขันนะครับเราจะเห็นการแชร์หรือการแบ่งปันของสิ่งเหล่านี้ครับของสิ่งที่ทุกคนมีและเมื่อมาแบ่งปันกันมันจะเกิดการเรียนรู้ครับและยิ่งไปกว่านั้นในระหว่างกระบวนการการทำบูตแคมป์เนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาทีมนะครับที่จะทำให้เกิดกลุ่มแบบนี้นะครับปลูกไปวันละกลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม5กลุ่ม10กลุ่มต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ภาคใต้นะครับหรือประเทศของเราเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
เยาวชนที่มี business mind นะครับสามารถที่จะมีความเข้มแข็งในการสร้างนวัตกรรมหรือว่าสร้างสิ่งที่มีค่าในเชิงของธุรกิจได้มากขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจในเรื่องไหนโทรมาถามได้นะครับอีเมลมาถามได้นะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจค่ะก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ค่ะที่ช่องทางต่างๆของสำนักวิจัยและพัฒนาค่ะช่องทางหลักเลยก็คือเว็บไซต์ค่ะท่านสามารถเข้าไปดูแล้วก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารรวมถึงลิงก์สมัครต่างๆได้ค่ะที่ rdo.psu.ac.th ค่ะหรือจะเป็นช่องทางอื่นๆเราก็มีมาให้เหมือนกันค่ะท่านไหนค่ะที่ชอบเข้าทางแฟนเพจ Facebook จำได้ไหมคะว่าแฟนเพจของเราชื่ออะไร Research and Development Office นั่นเองค่ะ รวมไปถึงช่องทางของ LINE ด้วยค่ะ ท่านก็สามารถค้นหาเราด้วยชื่อ RDO PSU ค่ะ แอดไลน์เราเป็นเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาพูดคุยกับเราค่ะ เพื่อสอบถามปัญหาที่ท่านสงสัย หรือว่าโครงการที่ท่านสนใจจะเข้าร่วม เรายินดีตอบทุกข้อคำถามค่ะ นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมี YouTube Channel ในชื่อ PSU Research Channel ค่ะ ที่ท่านสามารถรับชมกิจกรรมย้อนหลัง หรือว่าดูวิดีโองานวิจัยที่น่าสนใจต่างๆได้และช่องทางสุดท้ายค่ะนั่นก็คือหมายเลขโทรศัพท์ 074286940 ขอย้ำอีกครั้งนะคะ 074286940 ค่ะ สามารถสอบถามเราได้ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของดิฉันแล้วในโอกาสหน้าค่ะดิฉันจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันอีกบ้าง ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ วันนี้สำนักวิจัยและพัฒนาสวัสดีค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ FM88 PSU Broadcast.